สวัสดีทุกท่านครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับ ใส่ทรายนะครับ ล็อกกี้สุดหล่อ ทีมงานน้องฟิล์ม ใส่ทรายจะเอาไป อ่า เอารถนะครับไปลากรถน้ำครับไปลากไอ้แฉะประจำบ่อทรายเสี่ยแบงค์ซับทรายทองนะครับ ใส่ไปสักสามตัก บริเวณจุดสูบน้ำนะครับ จุดเติมน้ำของ รถน้ำประจำบ่อทรายนะครับ พี่สอนมาเติมน้ำเติมน้ำเต็มแล้วออกไม่ได้ครับ รถสิบล้อก็ไม่อยู่ไปส่งหิน งานนี้ก็ทีมงานน้องฟิล์มนี่แหละครับมา ที่ใส่ทรายนี่ก็เพื่อว่า เพื่อถ่วงน้ำหนักนะครับถ่วงน้ำหนักจะได้มีแรงปะทะเพราะว่าพวกเราเลิกงานกันแล้ว ก็เอาทรายของเสี่ยแบงค์นี่แหละใส่มาถ่วงน้ำหนักมาลากขึ้น หลังจากนั้นก็ไปเทไว้เหมือนเดิมครับ พี่สอนเล่นท่ายากบ่ เล่นท่ายากบ่ โอ้นี่ความหวังของ ทีมงานเลยนะครับความหวังของบ่อเลยครับนี่ เติมน้ำแล้วออกไม่ได้ครับ น้ำเต็มถังป่ะนั่น โอ้น้ำเต็มถังเลยนะครับ เอา เตรียมตัวแล้วครับเตรียมตัวดูครับควันจะจุกตูดหรือเปล่าคันลาก หรือว่าคันถูกลากจะเป็นยังไงจะขึ้นไหม น้ำหนักของรถน้ำหนักกว่าแน่นอนครับเอา โว้ เอาเอาเอา โอ้สุดยอดเลย แรงจัด แรงจัดแรงจัด
ไปเอา
เรียบร้อย เอาไปเอาไปเทไว้มา เอาไปเทไว้ตรงไหนคืน
ฮะ
เอาไปเทให้เทตรงไหนเนี่ย
ของไอ้นั่นเขียวก็ได้
มองมองไงนั่นน่ะ เลยสายไฟไปก้อนฮอดไอ้เครื่องหมุนเขียวๆนั่นหันถอยดากมาเทเลยน้ำกองอ่ะล่ะ เอาไปเทกลับที่เดิมนะครับ ส่วนฝั่งของ พี่สอนนะครับ แล้วก็ ป๋าสำลีนะเก็บสลิงนะครับ ภารกิจจบสิ้นครับ ขึ้นง่าย ไปละ